ค่ะในเรื่องนี้ในข้อสอบPISAนะคะในระดับชั้นม .สอง ที่ครูเอามาให้ทำนี้เรื่องชื่อเรื่องว่ามาซอนโดนะคะมาซอนโดมันคือเรื่องอะไรเดี๋ยวทีนี้นักเรียนต้องอ่านให้เข้าใจก่อนนะเดี๋ยวครูแจกแบบฝึกไปแล้วนักเรียนอ่านให้เข้าใจแล้วเราเริ่มทำพร้อมๆกันครูให้เวลาในการอ่านสิบนาทีแค่บทสั้นๆเนี่ยนักเรียนเห็นไหมแค่กรอบเนี่ยอยู่ในกรอบเนี่ยประมาณสิบนาทีแล้วนักเรียนทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจในแบบทดสอบตัวนี้ก่อนแล้วเราก็มาทำข้อสอบพร้อมๆกันอ่ะส่งไป ส่งไปข้างหลังลูกหนูเก็บไว้หนึ่งแผ่นและหนูก็ส่งไปให้เพื่อนข้างหลังนะอ่ะ อันนี้ อ่ะลูกอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำข้อสอบลองอ่านพร้อมๆกัน นะคะ อ่ะส่งไปข้างหลังสิส่งไปข้างหลังลูก แล้วเริ่มอ่านได้เลยไม่เคาะโต๊ะนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มที่เรื่องของมาซันโดนะคะมาซันโดนักเรียนอ่านเรียบร้อยแล้วครูให้เวลานักเรียนอ่านทำความเข้าใจแล้วทีนี้มาดูนะคะเนื้อหาครูอ่านให้นักเรียนฟังอีกรอบนึงแล้วนักเรียนค่อยๆคิดอีกรอบนึงเพราะตอนแรกนักเรียนอ่านแล้วนักเรียนอาจจะไม่เข้าใจแต่ทีนี้ครูมาอ่านให้อีกรอบหนึ่งเผื่อนักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็จะเริ่มทำคำถามด้วยกันนะคะตอบคำถามพร้อมๆกันอ่ะด้วยความละลานตาของสิ่งประดิษฐ์ที่น่าพิศวงชาวเมืองมาซันโดไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความมหัศจรรย์นั้นเริ่มจากตรงไหน พวกเขายอมอดหลับอดนอนทั้งคืนเพื่อจ้องดูหลอดไฟสีนวลที่มีกระแสไฟป้อนมาจากเครื่องปั่นไฟที่ออเรเลียนนะคะออเรเลียโนคริสเตนะคะบรรทุกมากับรถไฟเที่ยวที่สองและพยายามทนเพื่อให้คุณอ่านคุ้นกับเสียงตุ้มตุ้มของเครื่องประหลาดนั่นต่อมาพวกเขาก็เริ่มไม่พอใจกับการชมภาพยนตร์และที่เคลื่อนไหวเหมือนมีสิ่งมีชีวิตรอนบูโน่เรสปีพ่อค้าผู้ร่ำรวยนำมาฉายในโรงภาพยนตร์ที่มีช่องขายตั๋วทำเป็นหัวสิงโต เพราะว่าตัวละครที่ตายและถูกฝังแล้วในเรื่องหนึ่งซึ่งพวกเขาได้เศร้าโศกและเสียน้ำตาไปอย่างมากกลับมีชีวิตขึ้นมาและกลายเป็นชาวอาหรับในเรื่องใหม่ ผู้ชมต้องจ่ายเงินสองเซนตาโวเป็นค่าตั๋วเข้าชมเพื่อร่วมเสียใจกับความทุกข์ยากของตัวละคร พวกเขาไม่ยอมถูกหลอกให้ดูของไม่จริงอีกต่อไป จึงแสดงความโกรธด้วยการทุบทำลายเก้าอี้ดอนบูโนเครสปีได้ขอร้องให้นายกเทศมนตรีช่วยประกาศว่าภาพยนตร์เป็นเพียงภาพลวงตาไม่ควรนำมาเป็นอารมณ์และไม่มีค่าควรแก่การที่ผู้ชมจะระเบิดความโกรธแค้นจากคำชี้แจงนี้เตือนสติเองทำให้หลายคนรู้สึกว่าตนตกเป็นเหยื่อของธุรกิจหนังเร่จึงตัดสินใจไม่ดูภาพยนตร์อีกเพราะคิดว่าตัวเองก็มีความทุกข์ยากมากเกินกว่าที่จะไปร้องไห้กับสิ่งที่เป็นภาพลวงตาเหล่านั้นอ่ะทีนี้ คำถามที่หนึ่ง คำถามที่หนึ่งนะมาซันโด อ่ะเราอ่านคำถามให้ครูฟังพร้อมๆกันคำถามที่หนึ่งหนึ่งสองสาม
ลักษณะอย่างไรของภาพยนตร์ที่ทำให้คนในเมืองมาซอนโดโกรธ
โกรธแค้นอ่ะลักษณะอะไรของภาพยนตร์แสดงว่าเราอ่านเรื่องมาซันโดนี้คือเป็นชาวมาซันโดที่เขาไปดูภาพยนตร์ดูหนังเร่ที่เขาเอาเครื่องปั่นไฟมาเออนักเรียนพอเข้าใจไหมแล้วก็เอามาแสดงมาแสดงหนังเร่นะคะให้ชาวมาซันโดดูแล้วชาวมาซันโดก็ต้องได้ยินเสียงตุ้มตุ้มพวกเครื่องไฟเนี่ยเออแล้วทีนี้มันจะมีตรงหัวสิงโตก็คือเขาทำเป็นหัวสิงโตเพื่อเป็นช่องขายตั๋ว ทุกคนก็เสียตังค์เข้าไปดู นะแต่ปรากฏว่าเหมือนชาวที่เอามาฉายหนังเล่ไทยนะผู้ชายคนนี้ชื่ออะไร ออเรเลียโนทริสเต้เนี่ยเป็นคนที่บรรทุกรถมาเพื่อจะมาทำหนังเร่ให้ดูนะคะภาพยนตร์ให้ดูแต่ปรากฏว่าเป็นไงตัวละครเนี่ยที่ตายไปจากเรื่องที่แล้ว ก็ฟื้นขึ้นมาอีกแล้วก็มาแสดงอีกเรื่องนึงให้ดูอีก ซึ่งเขากำลังโศกเศร้ามาซโนเขากำลังดูเรื่องที่แล้วแล้วรู้สึกว่าโศกเศร้ามากตัวละครที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ปรากฏว่าตัวละครที่เสียชีวิตที่เขาเสียใจให้อ่ะกลับฟื้นขึ้นมาแล้วก็มาแสดงเป็นชาวอาหรับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับพวกเขาที่เขาต้องโศกเศร้าเสียใจไปแล้วอ่ะแล้วก็เอาคนตัวแสดงตัวเดิมอ่ะมาแสดงอีกนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างไรของภาพยนตร์ที่ทำให้คนในเมืองมาซโดโกรธแค้น เรื่องอะไรลูก ความอะไรความความหลอกลวงแล้วก็ความอะไรอีกความโศกเศร้าเออเก่งมากแล้วก็ความอะไรอีกลูก ความอะไรอีก มีความโศกเศร้ามีความหลอกลวงอ่ะเขียนลงไปเขียนลงไปนะเพื่อนตอบมาให้แล้วนะที่ทำให้แบบโกรธแค้นมากโอ้โหเอาแบบ เอาอารมณ์นะคะไปร่วมด้วยแต่สุดท้ายแล้วเป็นไงเป็นภาพลวงตานะคะอ่ะเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคคำถามคำถามที่สามมาซันโดนะอะไรคือสิ่งที่เป็นเพียงภาพลวงตาที่กล่าวในบรรทัดสุดท้ายหนึ่ง ผี
ไม่ใช่
เออจริงไหมจริงไหม
จริง
สองสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาในงานออกร้านร้านอะไรไม่ใช่ สามตัวละครในภาพยนตร์
ใช่
เออสี่นักแสดง
ใช่
เอายังไงดีข้อนี้ตอบข้อ
สามสี่
อะไร อ่ะตอบไหนใครตอบข้อสามยกมือ ไหนใครตอบข้อสี่ยกมือ อ่ะสามกับสี่ใช่ไหมทีนี้มาดูนะคำถามรอบนึงอะไรคือสิ่งที่เป็นเพียงภาพลวงตาที่กล่าวถึงในบรรทัดสุดท้าย
ละคร
ตัวละครในภาพยนตร์ใครตอบข้อสามเก่งมากปรบมือให้คนตอบข้อสามหน่อย